แต่เต้งจะไปน่านกินเยอะๆ ใช้ตรงนู้นมีทางมีแต่ขึ้นกับลง เขาเขามันเขามากมาย น่าจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่มี นั่นนี่สามไม่ นั่นจะมีแต่เอ็นอันนี้มีแต่เนื้อ
หมดแล้วหมดแล้ว
กินแล้วก็ กินของหมูอย่างเดียว แล้วเขาก็ไม่ชอบ
เดี๋ยว memory เต็มนะ
ฮะ เต็มเลย เต็มเดี๋ยวล้างออกได้
ล้างไปด้วย กะเพรา
ไม่มีหมดแล้ว
เผ็ดกินโอวัลตินหาย
ต้องบอกแกแล้วนะจับมือใหม่
มันเยอะ
เผ็ดใส่พริก
ถ้าเผ็ดแล้วไปกินโค้กนะงานงอก ยิ่งเผ็ด
ไม่เผ็ดเหรอไม่เห็นมีรสชาติเลยเลย
กะเพราอ่ะ
มัน
ยังไม่ได้กิน
มันเป็นโควิดหรือเปล่า
มันยังไม่แตะ
ต้องเลย
เงียบไปเลยนะอ่ะเขาบอกเงียบไปเลยนะ
เขาบอกอากงเขาบอกอากง เขาบอกอากงเงียบไปเลยนะ
ไอ้พวกนี้มันหูหาเรื่องจริง
อืมขาหมูเนี่ยกินกับกระเทียมหัวใหญ่ๆเนี่ยอร่อยนะ
ไว้วันหลัง
ๆข้าวเปล่าอีกคนเนี่ย
วันหลังก็ไป
ข้าวเปล่าไม่
กินปลาดิบแล้วก็สั่งสองคน
มีขาหมูอย่างนี้ที่ไหน
อ๋อเตรียม
ที่นี่ฮะเวลาไปก็เดี๋ยวสองคนไม่ได้ไปฮะ
ก็ซื้อขาหมูไปนั่งกิน
สองคน
ตอนนี้กินปลาดิบแล้ว
เออจองไว้
โอ้โห
ดีผมมากินขาหมูด้วย
ด้วยเลย
มึงยังไม่ติดเหรอ
อ่ะ
ผมเหลือเก้าสิบเก้า
เออไปนู่นเลย
เดี๋ยวมาขาหมูขาหมูไม่ได้
บอกแล้วมันจะมาขาหมูขาหมู
จริงๆอ่ะเฮียอ้วนต้องไปเก็บตังค์เฮียบูก่อนด้วย
คิดดูพี่วิทูลซื้อใบสองใบผมต้องขายเลย
ขอพี่วิทูลซื้อป่ะมาซื้อใช่ไหมเดี๋ยวมาให้
ไม่ก็ก็บอกเลยที่แล้วก็ฝากเปิดจองว่า เรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ได้ส่งเลขมามั้ง
อ้าว
เขาส่งเลขมาแล้วเดี๋ยวต้องดู